ไพรมัส กรุ๊ปต่อยอดความสำเร็จผุดโชว์รูม ดีพอล ไพรมัสชลบุรี มุ่งเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้า ไพรมัส กรุ๊ปเสริมความแข็งแกร่งกลุ่มธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ ทุ่มงบ ห้าสิบ ล้านบาท ผุดดีพอล ไพรมัสชลบุรี โชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจรใหญ่สุดในไทย รับเศรษฐกิจขยายตัวในอนาคต ชูสามกลยุทธ์มัดใจลูกค้าภาคตะวันออก มุ่งเป็นที่หนึ่งในใจลูกค้า และขึ้นแท่นผู้นำตลาดรถ อี วี สำหรับดีพอล ไพรมัสชลบุรีนั้น มีพื้นที่รวมทั้งหมดกว่า หกพัน ตารางเมตร ด้านหน้าจัดแสดงรถยนต์ดีพอลทุกรุ่น ทุกแบบได้มากถึง สิบ คัน และโซนรับรองลูกค้าที่กว้างขวางสะดวกสบาย สำหรับรองรับการเข้ารับบริการทั้งด้านการขาย และบริการหลังการขายส่วนอาคารด้านหลังเป็นศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร รองรับรถยนต์เข้ารับบริการได้มากถึง ห้าร้อย คันต่อเดือน โดยมีบริการซ่อมแซม การบำรุงรักษา และการดูแลรถยนต์ดีพอทุกรุ่น ตามมาตรฐานของฉางอัน ขณะเดียวกันยังมีนโยบายที่จะสร้างศูนย์ซ่อมสี และตัวถังมาตรฐานระดับสูง สำหรับให้บริการรถยนต์ดีพอบริเวณพื้นที่ด้านหลังศูนย์บริการ เพื่อรองรับความต้องการให้แก่ลูกค้าแบบครบวงจร โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมให้บริการประมาณเดือนพฤศจิกายนศกนี้อีกด้วย
วันนี้เราก็เปิดศูนย์บริการนะครับโชว์รูมและศูนย์บริการ ดีพอล ไพรมัสชลบุรี ซึ่งในในแบรนด์ของ ดีพอล เนี่ยทางไพรมัสกรุ๊ปของเรา อันนี้เป็นแห่งที่สองนะครับ ซึ่งแห่งแรกเนี่ยเราเปิดต้นปีที่ผ่านมานะครับในเดือนมีนาเป็นดีพอลไพรมัสรามคำแหงอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับในของชลบุรีเนี่ยเรามีความภูมิใจนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับที่โชว์รูมแห่งนี้เป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับคอนเซปต์การทำธุรกิจเรายังเหมือนเดิมนะครับสามองค์ประกอบนะครับเรื่องแรกก็คือ one stop service ครบจบในที่เดียว เรามีทั้งโชว์รูมรถยนต์มีทั้งศูนย์บริการมีทั้งอู่ซ่อมสีนะครับมีทั้งเคลือบแก้วนะครับทุกอย่างครบหมดนะครับอันที่สองคือความเป็นมืออาชีพของทีมงานเราสุดท้ายอันนี้สำคัญสุดนะครับการที่จะเติบโตไปได้อย่างอย่างยั่งยืนนะครับเราให้ความสำคัญที่สุดคือความพึงพอใจของลูกค้าเราเชื่อมั่นว่าถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการของเราเราดูแลดูแลลูกค้าอย่างดีลูกค้าต้องบอกต่อซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่ที่เรามีการเติบโตเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มรถยนต์อันดับต้นๆในประเทศไทยตอนนี้ในส่วนของดีพอลไพรมัสชลบุรีเราให้บริการในจังหวัดชลบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยทีมงานมืออาชีพนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทางดีพอลไพรมัสชลบุรีนะครับ เรื่องรถนะครับให้ไพรมัสดูแลครับขอบพระคุณครับ